กราบสวัสดีทุกท่านครับ ที่กำลังรับชมช่อง maybomestate อยู่ในขณะนี้ และในคลิปนี้ครับ บอมพาทุกท่านมาชมบ้านแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่มาพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด สองร้อยสี่สิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตรครับ ตัวฟังก์ชันบ้านนี้มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และมีโซนแม่บ้านแยกออกไปเป็นสัดส่วนครับ โดยทิศทางของหน้าบ้านนั้นจะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ และนี่คือภาพกราฟิกผังตัวบ้านแบบคร่าวๆครับ ตัวตุ๊กตาสีน้ำเงินนั่นคือโซนของห้องแม่บ้านนะครับ โดยบ้านหลังนี้ครับตั้งอยู่ในโครงการที่ชื่อว่าหมู่บ้านอิมเพลส มีคลับเฮาส์ของโครงการ และมีค่าส่วนกลางอยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทครับ ต่อไปจะนำสถานที่ใกล้เคียงนะครับ โดยสถานที่ใกล้เคียงครับ มีแม่ริมพลาซ่า ผ่านห่างไปอยู่ ห้า นาทีครับ และถ้าใครชอบซื้อของของสดต่างๆ มีห้างแมคโครครับ อยู่ห่างไป หก นาที ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วย โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด คือโรงพยาบาลสันทราย ห่างไป หก นาที และมีโรงเรียนนานาชาติเปรม ห่างไป สิบหก นาที มีนานาชาตินครพยัพด้วยครับ ห่างไป สิบเจ็ด นาที มีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ห่างไป ยี่สิบ นาทีครับ ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลห่างไป ยี่สิบเอ็ด นาที ห้างสรรพสินค้าเมย่าห่างไป ยี่สิบสอง นาที สนามบินเชียงใหม่ห่างไป สามสิบสี่ นาทีครับ ถนนหน้าบ้านนะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ แปด เมตร ประตูเข้าบ้านมีขนาดใหญ่มากครับ สามารถถอยเข้าออกได้สะดวกสบาย จอดรถได้ประมาณ สาม คันครับ ลักษณะของตัวบ้านจะเป็นลักษณะหน้ากว้างครับ ยาวไปทางนู้นเลย อันนี้คือโรงจอดรถ เมื่อผ่านโรงจอดรถครับ สามารถเดินทางด้านนี้เพื่อไปโซนของห้องแม่บ้าน หรือเข้าห้องครัวเพื่อเก็บของที่ซื้อมาได้ครับ อันนี้เป็นที่ซักล้าง นี่ครับ อันนี้คือส่วนของโซนของแม่บ้าน มีห้องแม่บ้านสำหรับท่านใดที่มีแม่บ้าน พักอยู่ด้วยอาศัยอยู่ด้วยนะครับ มีห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำในตัวเลย และมุมนี้ครับเป็นห้องเก็บของครับ พื้นที่ซักล้าง และเมื่อทางทางซ้ายนี่ครับ ประตูทางซ้ายนี่คือประตูเข้าห้องครัวครับ สามารถซื้อของเดินจากโรงจอดรถเพื่อมาเก็บของได้ ต่อไปพาไปดูโซนหน้าบ้านครับ อันนี้ทางเข้าหลักของตัวบ้าน มีประตูเล็กแล้วก็ทางเข้าประตูบ้าน สระว่ายน้ำเป็นสระระบบเกลือครับ ขนาดความยาวของสระอยู่ที่ เก้า เมตร กว้างอยู่ที่ สามจุดห้า เมตร เป็นระบบสกิมเมอร์ การตกแต่งของบ้านนะครับ หลักๆจะเป็นไม้สักครับ ทั้งประตูทั้งวงกบต่างๆ เป็นไม้สัก ตัวพื้นบ้านเนี่ยครับ ใช้เป็นไม้เนื้อแข็ง อันนี้คือโถงทางเดินไปสู่ห้องนอนต่างๆของตัวบ้านครับ นี่ครับ โถงทางนี้ แล้วผ่านตรงนั้นมา จะเป็นโซนรับแขก โซนรับแขกจะมีโถงสูงครับ บ้านหลังนี้ครับ จากพื้นถึงฝ้าสูงราวๆสามเมตร เมื่อเดินมาต่อทางด้านนี้ครับ เป็นโซนรับประทานอาหาร และโซนห้องครัว ห้องครัวมีการบิวอินเป็นลักษณะของไม้ครับ ใช้ไม้เป็นส่วนใหญ่ในบ้านนี้ให้รู้สึกอบอุ่นครับ เพื่อเข้ากับสไตล์บ้านล้านนาด้วย เลยใช้การตกแต่งเป็นไม้ อันนี้คือห้องน้ำแขกครับ ห้องน้ำ ใกล้ๆกับห้องครัว แต่เมื่อเดินผ่านจุดรับแขกครับ มาอีกทางด้านหนึ่งจะเป็นโซน outdoor เผื่อบางท่านอยากคุยงานด้านนอกบ้านบ้าง หรือว่าจิบกาแฟนอกบ้าน ต่อไปเดินโถงทางเดินครับ ไปชมห้องต่างๆของบ้านนี้ ห้องนอนแรกนะครับ จะอยู่ข้างโซน outdoor เมื่อกี้เลย มีห้องน้ำในตัว มีตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อย อันนี้ห้องน้ำในห้องนอนนี้ครับ ห้องนอนถัดไป ห้องนอนถัดไปจะอยู่ข้างสระครับ ห้องนี้จะอยู่ข้างริมสระเลย ในส่วนของห้องน้ำครับ อย่างที่แจ้งครับ ตกแต่งส่วนใหญ่แล้วเป็นการตกแต่งด้วยไม้สักครับ วงกบหน้าต่างต่างๆ มีตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อย ห้องนอนถัดมา ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยครับ ห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัว มีตู้เสื้อผ้าเช่นเดียวกัน อันนี้คือภาพบรรยากาศห้องน้ำห้องนอนนี้ครับ ห้องน้ำนี้ในส่วนของ shower ฝักบัวเนี่ยครับ เป็นก๊อกผสมครับ ต่อไปห้องนอนหลักของตัวบ้านครับ ห้องนอนหลักของตัวบ้านจะมีขนาดกว้างกว่าห้องอื่นๆเลย ห้องนอนหลักจะมีระเบียงเล็กๆ ออกมาทางด้านนี้ได้ครับ อันนี้คือบรรยากาศหลังบ้านครับ อันนี้ต่อไปเป็นส่วนของห้องแต่งตัวของห้องนอนหลักครับ และห้องน้ำของห้องนอนหลักจะใส่อ่าง ใส่อ่างแช่ไว้ และมีอ่างล้างมือเป็น His and Her สองอ่างครับ และถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจบ้านหลังนี้นะครับ อยากนัดชมนัดดูหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ เก้า สี่ เก้า สาม สอง ครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าคลิปนี้บอมพูดผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามช่อง maybomestate ให้ด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีคำถามอย่างไรสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวบอมจะมาตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชม สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ